อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้นะครับก็จะมีข้อมูลของ Cardfight แวนการ์ด Divinez ซีซั่นสองเนี่ยออกมา ซึ่งหลังจากที่ผมได้ดูข้อมูลใน Twitter ของคนนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาสรุปให้ฟังต่ออีกทีหนึ่ง อ่าซึ่งข้อมูลของ Cardfight แวนการ์ด Divinez ซีซั่นสองนะครับ ก็จะมีเรื่องย่อคร่าวๆว่าพระเอกนะครับเมียโดอากินะคนเดิมเนี่ยหลังจากที่เขาได้รับชัยชนะในศึกลิขิตชะตานะครับ แล้วก็ได้ทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริงนะครับ ไอตัวมัสคอตที่มันชื่อแกฟเวเลียสเนี่ย มันก็ได้เขาเรียกอะไร มันได้รวบรวม fighter ในศึกลิขิตชะตาครั้งก่อนนะครับ เออ แล้วมันก็ได้บอกเหตุผลที่แท้จริงของการจัดศึกลิขิตชะตาขึ้น แต่ในตัวอย่างในเรื่องย่อมันไม่ได้บอกนะครับว่าคืออะไร อ่ะทีนี้มันก็จะมีตัวละครใหม่ที่เป็นมัสคอตเหมือนกัน รู้สึกจะชื่อว่าชีวิล เออ คือมันก็อ่านยากงี้นะครับในแวนการ์ดเนี่ย เออซึ่งไอตัวมัสคอตใหม่เนี่ยมันก็ได้รวบรวม fighter ที่เออมันจะเรียกว่าลิขิตกร ซึ่งไอ fighter หกคนเนี้ยก็จะมีการ์ดลิขิตกรหกใบที่มี Divine Skill เหมือนกับเอ่อการ์ดชะตากร ซึ่งไอ fighter ทั้งหกคนเนี้ยหกคนทั้งสองฝั่งเนี่ยครับจะต้องมาสู้กัน แล้วมันก็บอกว่าผู้ชนะนี่ก็จะได้ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงอีกแล้ว ก็นั่นแหละครับ คือรู้สึกว่าในในเอ่อซับไทยมันจะใช้คำว่าเอ่ออะไรวะ มหาศึกกรรมลิขิตอะไรสักอย่างแหละ น่าจะประมาณเนี้ยไอไอศึกครั้งใหม่เนี่ยครับ ก็จะเป็นการต่อสู้ทั้งหมดทั้งหมดหกรอบของ fighter ทั้งสองฝั่ง แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าคนที่ใช้ nation เดียวกันสู้กันนะครับ คือคู่มันเหมือนจะจับให้แล้วว่าใครสู้กับใคร เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตัวละครของฝั่งไอลิขิตกรเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะฝั่งชะตากรเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว เออพระเอกนี่ผมก็ข้ามไปแล้วกันนะเราเรารู้แล้วไม่มีอะไร อ่าเริ่มจากตัวละครใหม่นะครับ รู้สึกจะชื่อนี่คุองไอคาวะ เป็นลิขิตกรแห่ง Infinity ครับ ก็คือไร้ขีดจำกัดหรืออนันต์นั่นเอง ตัว van ก็จะชื่อว่าเลวิเดส ซึ่งบอกตรงว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์เลยว่ะ รู้สึกมันทุเรศยังไงไม่รู้ คือ โอ้โห แล้วท่า pose ดูท่า pose มัน มึงเกย์อีกแล้วเนี่ย เออ แต่ช่างมันเถอะครับ แต่ผมไม่ขัดใจไอ้ดีไซน์การ์ดมากกว่า ดูมันไม่ค่อยเท่เลยอะมังกรอะมันเหมือนมันเหมือนมังกรกลายพันธุ์ เออเขาเรียกอะไร เหมือนแมลงกลายพันธุ์เป็นมังกรซะมากกว่า เออข้อมูลคร่าวๆของไอ้นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามาในโรงเรียนเดียวกับอากินะและก็ซูโอครับ แล้วก็มาอยู่ห้องเดียวกันด้วย แล้วก็เป็นครอบครองการ์ดไอ้ Infinity เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยะ เออเพราะว่าสามารถเขาว่าอะไร มีสามารถชนะในการแข่งขันอะไรได้สักอย่างหนึ่งแหละ เออ แต่เขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันมีออร่าที่ดูลึกลับครับ แล้วก็ยากจะคาดเดาว่ามันคิดอะไรอยู่ เออ ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าเหมือน จะว่าไง character ก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากครับ ดูเหมือนจะน่าสนใจครับ แต่ผมขัดใจกับ van มันเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ ให้ดูชัดๆเลยครับ นี่ เป็นไง คุณว่าเท่ไหมครับ ผมว่าไม่นะ อ่า ส่วนคนต่อมานะครับ อันนี้เป็นตัวละครจากภาคเก่าครับ ชื่อว่าจินกิมุคาเอะ อันนี้ได้รับการ์ดลิขิตกรแห่ง protection ครับ ก็แปลว่าแปลว่าการปกป้อง ก็คืออัลเดนครับ หรือพูดง่ายๆคือมันคืออัลเดนร่างใหม่แหละ เออ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลที่เรารู้แล้วว่าเป็นผู้จัดงาน Deluxe Tournament แล้วก็เพื่อตามหาผู้แข็งแกร่งที่สุด แต่อันนี้มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมันมาจัดงานในภาคนี้นะครับ เออ มันที่มันในภาคของเอ่อ Cardfight Vanguard Real Days นะครับ อืม แล้วก็เป็นผู้ครอบครองลิขิตกรแห่งการปกป้อง แล้วก็มันบอกว่ามันทำงานร่วมกับไอ เอ ไอ กีในภาคเก่าอะครับ เออ ก็มันเป็นข้อมูลอะไร แล้วเป็น mastermind ของ Uniformer เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อมูลเก่าทั้งนั้น อันนี้พวกเรารู้แล้ว ไม่ไม่มีอะไรใหม่ให้เราเลย ข้อมูลเนี่ย รู้ใหม่อย่างเดียวก็คือมันเป็นเรามันเป็นการ์ดอะไร เป็นผู้ครอบครองการ์ดอัลเดนร่างใหม่แค่นั้นแหละครับ แต่พอมีอัลเดนร่างใหม่เนี่ยผมขอเถอะนะ เซต เซตเนี้ยอยากให้มีของซับบาสเตียนใหม่ๆบ้าง ต่อไปนะครับก็เป็นตัวละครจากภาคที่แล้วนะครับ เป็นน้องสาวของพระเอกนั่นเองนะครับ เมียวโดฮิคาริ แต่ว่าการ์ดเอ่อลิขิตกรของมันเนี่ยเปลี่ยนไปครับ ก็คือเป็นลิขิตกรแห่งกาลเวลาเหมือนเดิม ชื่อว่าริเอล ออเดียม หรือโอเดียมก็แล้วแต่ครับ ซึ่งอันนี้มันแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า คือมันเป็นเหมือนเป็นร่างใหม่ของริเอลนะครับ แต่ว่าเอ่อ nation มันเปลี่ยนครับ จากอันเดิมที่เป็นของ Keter Sanctuary กลายเป็น Dark State เออ ก็คือจาก clan เหลืองกลายเป็น clan น้ำเงิน ซึ่งค่อนข้างแปลกอยู่นะครับ เพราะว่าปกติการ์ดที่มีการ์ดอะไรร่างใหม่เนี่ย ร่างใหม่ที่มันเปลี่ยน nation เลยเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีนะ เออ ถือว่าแปลกใหม่อยู่ อันนี้เขาก็บอกว่า อืม ก็เป็นเด็กที่ป่วยอ่อนแอนะครับ เข้าออกโรงพยาบาลบ่อย แต่หลังจากที่ได้อะไรอะ จาก เอ่อ จากที่พระเอกมันชนะครับ ก็เลยหายป่วยร่างกายแข็งแรงขึ้น เออ ส่วนบทบาทในภาคนี้ก็คือเหมือนต้องสู้กับพระเอกแหละครับ แต่ว่ามันจะสู้กันในเชิงไหนแบบ เชิงแบบซีเรียสแบบแบบแตกหักหรือว่าเชิงแบบ เอ่อ คู่แข่งเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวละครต่อมานะครับ ก็เป็นผู้ครอบครองลิขิตกรแห่ง Supremacy นี่มันแปล มันแปลว่า เอ่อ ประมาณว่าแบบผู้มีอำนาจสูงสุดนะครับ อืม ลิสเคียฟาเอล น่าชื่อนี้นะ ซึ่งในข้อมูลก็บอกว่าเป็นนักเรียนชั้นปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ครอบครองไอ้ลิขิตกรเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นโอตาคุไอดอลของแฟนคลับของ เอ่อ ไซโตมิโคโตะครับ ที่เป็นคนที่ใช้การ์ด เอ่อ ชะตากรของสีชมพูครับ เออ คือพูดง่ายๆคือใน fight เนี้ยเป็นสีชมพูสู้กันเอง เออสีชมพูสู้กันเอง อืมแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในสภานักเรียนด้วยครับ ที่มีความสามารถทั้งด้านการเรียนและก็กีฬา เออก็เป็นเด็กที่ดูมีพรสวรรค์นะครับ แต่ติดนิดเดียวไอ้การ์ดชะตากรแห่งอำนาจของมันเนี่ย คือดีไซน์มึงเนี่ยดูดูไม่มีอำนาจเลยเท่าไหร่เลยนะมันดูมันดูแบบ มันดู <laughs> มันดูปวกเปียกไปหน่อย เออ คือผมอาจจะรู้ว่าผมไม่ค่อยชอบการ์ดผู้หญิงอยู่แล้วครับ แต่ต้องยอมรับว่าเอ่อการ์ดชะตากรของสีชมพูเนี่ยผมว่าดีไซน์ได้สวยเลย แต่ตัวเนี้ยมันดูมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวต่อมานะครับ ชื่อว่าคุโรสกิเคียวมะ เป็นผู้ครอบครองชะตากรแห่งสเกล สเกลในที่นี้นะครับ มันแปลได้หลายความหมายเลย มันแปลว่าการวัดก็ได้ เป็นว่ามาตราส่วนก็ได้ หรือมันจะแปลว่าเกล็ดปลาได้ แต่อันนั้นคงไม่ใช่อ่ะควรจะเป็นหมายถึงพวกการวัดการอะไรพวกนี้มากกว่า เออ ส่วนชื่อก็แม่งอ่านยากอีกแล้ว น่าจะชื่อว่า L Q Libra ประมาณนี้ครับ เป็นสีแดง เป็นแคนสีแดงครับ โดยข้อมูลก็บอกว่าเป็นรองประธานของคิโยคุระกรุ๊ป ก็คือเป็นบริษัทของไอคิโยคุระไทโซครับ อ่า แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่มหาลัยของคิโยคุระไทโซแล้ว เออ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นคนพูดน้อยครับ เป็นคนสุขุมเยือกเย็น แต่ว่าเป็นคนมีเหตุผลด้วย อืม เป็นแนว character ของหนุ่มแว่นใส่สูทนะครับ เออ เป็น stereotype หนุ่มแว่นใส่สูทเลย ก็คือสุขุมรอบคอบ มีความ เอ่อ อะไร มีการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ประมาณนี้ครับ ก็ตามหลัก เอ่อ ปูมาขนาดนี้แล้วก็คงสู้กับไทโซครับ อืม ไม่มีอะไรแหละ ส่วนตัวละครตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะโผล่มาแล้วนะครับ ใน ใน Device ภาคที่แล้วครับ ตอนช่วงที่นาโอะแข่ง เอ่อ เคยเหมือนเปรยๆไว้นิดหนึ่งแหละ คนนี้ก็ชื่อว่าเซนกะคานาเอะ เป็นครอบครองลิขิตกรแห่ง Exceedance อันนี้ก็แปลว่าหมายถึงแบบการแบบเหนือชั้นแบบเกินขึ้นไปอีกอะไรประมาณเนี้ย เออ ผมก็ไม่แน่ใจว่าแปลไทยมันจะแปลยังไงนะ ให้คำมันดูสวยอ่ะ คือเวลาเขาแปลการ์ดเป็นภาษาไทยอ่ะ เขาจะต้องแปลให้มันเป็นภาษาที่มันดูสวยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแปลว่าไง ส่วนชื่อเนี่ยมันก็อ่านยากแล้ว น่าจะอ่านชื่อว่า Impuldio เออ ถ้าผิดเดี๋ยวมันคงแกล้งแหละ เออ เขาบอกว่าเป็น Pro Vanguard Fighter นะครับ ก็คือเป็นมืออาชีพอ่ะ เออ แล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กของนาโอะด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือ อะไรวะ เป็น fighter ที่มีฝีมือตั้งแต่ยังเด็ก อืม แล้วก็เป็นคนกระหายการต่อสู้ โอเค ส่วนการ์ดก็ดีไซน์ก็ธรรมดา สำหรับผมมันดูธรรมดาไปนิดนึงนะ เออ ใช้แคนเทาครับ ไอตัวนี้ใช้แคนเทา การ์ดก็ดูดีไซน์ธรรมดาไป ก็เหมือนข้อมูลจะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็จะมีข้อมูลเอียวข่าวว่า เอ่อ พวกลิขิตกรนะครับ ตัวอื่นเนี่ยจะมาใน บี ที ศูนย์ สี่ ไอ้ห้าตัวเนี้ย ส่วนของน้องพระเอกครับที่เป็นของ Dark State Riel Odium เนี่ยครับ จะมาใน บี ที ศูนย์ ห้า เออ ก็คือโอเคครับ อย่างน้อยก็ไอ้ห้าตัวนี้มา มา มาให้เห็นแต่ไว ไวๆก็ดี แต่ติดนิดหนึ่งครับ คือผมรู้สึกว่าการ์ดไอ้ลิขิตกรเนี่ยดีไซน์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ เออ เพราะว่าชะตากรมันดูดีไซน์ดีกว่านะ ลิขิตกรดูดีไซน์มันดูแบบ อืม มันดูเรียบง่ายไปนิดหนึ่ง เออ โดยเฉพาะตัวที่ผมเกลียดที่สุดก็คือไอ้สีเขียวนี่เลยครับ ดีไซน์มันไม่ ไม่ค่อยเท่เลยอ่ะ เออ คือตัวละครมันดูจะมีอะไร มี มีอะไรให้แบบ มีประเด็นอะไรให้เล่นนะ แต่ว่าพอการ์ดมึงดีไซน์อย่างเงี้ยเลยแบบทำให้ความสนใจตัวละครนี้ผมลดไปเยอะเลย ซึ่ง Divinez Season สอง ครับ ก็จะฉายตอนแรกในวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ ก็มีช่องทาง Official ใน YouTube สามารถติดตามดูได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ